มา มาดูกันครับ เราจะมาเปิดกล่องทอง แบบไม่เติม เราเพิ่งได้จากความสำเร็จมานะ นี่ไง ดูแต่ละตัวแต่ละชุด อ๋อ ชุดนี้ที่เราเคยเห็นที่มัน เอาไปลงแข่งนี่ มีชุดผ่าตัดด้วย แล้วก็ชุดนี่ บาลหัม เข้าบ้านไปแล้ว นี่ มา ปีศาจ ชุดปีศาจอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด มา
เอาเลย
วันทูทรีวันทูทรีโฟร์ ด้วยความรักของภรรยาข้า ขอประทาน ของดีๆมาให้ข้าสิบอย่าง
อืม โอ
วึ้งอันแรก้เลย เอาอะไรนะ อุ้ย โอ้ย กางเกงสีชมพู
ก็ยังดี ก็ยังดี
สามในสิบ ก็ยังดี
แหมมาเคยได้หนึ่งในสิบเนี่ย แล้วได้ของที่มีแล้วด้วย
กางเกงผีเสื้อราตรี
โคตรช้ำใจเลยอ่ะ
ได้ของดี สามในสิบ คุ้มไหมเนี่ย โอเค ก็จบการลุ้นแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เก็บมาตั้งนานใช่ไหม
เก็บมาตั้งนาน ได้เพียงเท่านี้แหละ เราไม่เติม เราก็ได้เท่านี้แหละ เครื่องประดับ
ต้องบอกว่าต้องบอกว่าไม่เจอ
อืม เราไม่เติมนะ ไม่เติมก็ได้เท่านี้ก็ดีแล้ว ดีแค่ไหนแล้ว ไม่เคยเติมเลยนะครับ ไม่เคยเติมเลยสักบาทเดียว เล่นอย่างเดียว แล้วก็ใช้ระยะเวลา เก็บสะสมมา ก็ได้ประมาณนี้ โอเคครับ หลังจากผิดหวัง กับ สิบกล่องตะกี้นะครับ เราจะมาเปิดอีกหนึ่งกล่อง เราเหลืออีกหนึ่งกล่อง ชดเชย คอยได้ของดี อมเพียง อมเพียง เปรี้ยงปร้าง โอ้โห ได้ของซ้ำ สุดยอดมาก โอเค เกลือมาก ขอบคุณครับ เกลือมากครับ
เดินมาหน้าใช่ไหม
เกลือมากเลยครับ